สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์ ก็ยังอยู่ที่ อู่ พ.รวมช่างนะพี่น้องนะ โอ้ถือว่าจัดจ้านครับนี่เป็นรถ สิทธิ์สิทธิ์ ที่วัดหลวงปู่สวงนะพี่น้องนะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ โอ้สั่งรถดั้ม สั่ง ROBOCOP เลยครับพี่น้องนะ ROBOCOP แล้วก็ MEGA ซีรีส์ห้าร้อยดูนะครับพี่น้องดูว่าสองค่ายนี่ สองค่ายยักษ์ใหญ่ รถบรรทุกระดับประเทศนะครับระดับโลกนะครับ หรือว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยสำหรับฮีโน่กับอีซูซุหรือว่าอีซูซุกับฮีโน่นะ เป็นคู่ปรับกันนะครับ ถือว่ายัง เบียดเบียดกันมานะพี่น้องนะรถบรรทุก ซึ่งได้รับความนิยม อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ก็จะมีอีซูซุมีฮีโน่แล้วก็มีมิตซู มีนิสสันหรือว่าจะมีวอลโว่สแกนเนีย มีแมน โอ้มีเยอะแต่ว่าที่ติด แม่ติดอันดับหนึ่งก็อันดับสองก็นี่ครับสองค่ายนี่อ่ะ วัดหลวงปู่สวงนะพี่น้องนะ สิทธิ์ลูกหานะครับ มาสั่งรถ สั่งรถดั้มแล้วก็ทำสีเหลืองนะครับพี่น้องนะถือว่าสวยจัดประหลัดบอกเลย อ่าตอนแรกผมว่าเอ๊ะใครมา บอกว่า พระที่ไหนสั่งรถดั้มนะพี่น้องนะ ที่ไหนได้วัดนะครับเป็นรถวัดจริงๆนะครับนี่เป็นรถวัดหลวงปู่สวง รุ่นเทวดาเดินดินท่านก็ ท่านเป็นคนที่เก่งนะครับมีวิชาอาคม มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับนี่ โอ้เขาสั่งพอรวมช่างนี่ไปหลายคันนะครับ สั่งทำไปหลายคัน ตัวนี้ ร้อยเจ็ดห้านะพี่น้องนะ ร้อยเจ็ดห้ากับสองร้อยสิบ ตอนนี้กำลังตกแต่ง เห็นได้ว่าช่างกำลังตกแต่งโอ้สวยจัดครับสวยจัดนะ ถือว่าไม่เบาครับไม่เบาสีนี่แปลกมากเลย เหลืองยังกับรถขุด รถขุดไอ้ เจ ซี บี เนี่ยน้องนะ <laughs> หรือว่า กล้วยหอมเลย ว่าเอามือใดล่ะ ท่านรู้บ่
ว่าเป็นเร่ง
โอ้อีกจาก สองสามมือกันแล้วบ่ อันนี้ไอ้ ช่างนั่นบ่เฮ็ดอ่ะ
บ่
บ่บ่แม่นบ่
เนี่ยสร้างงานในคันนั้น
อ๋อนั่นนั่นบ่ <laughs> สั่งศรีสะเกษอ่ะ ลืมชื่อแกแกช่างอะไรนะ
ช่างตุ้ย
เออตัวนี้ เฮ็ดคือกัน เกะกะไหมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิออกไปหรอกบ่บ่โดนหรอกอ่ะพี่น้องดูครับโอ้ ROBOCOP นี่จัดจริงๆเลย อ่าช่างก็กำลังตกแต่งอยู่ตกแต่งภายในครับตกแต่งภายใน อืมดูสิครับ ถือว่าจัดจ้านจริงๆเลย นะครับ นี่ยังแต่งยังไม่เสร็จนะครับโอ้สีเหลืองนี่สะดุดตาจริงนะ นี่ครับแต่ว่าฮีโน่ก็สไตล์ของเขานะครับสำหรับซีรีส์ห้าร้อยก็สวย บึกบึนเหมือนกันนะ เทียบกันก็ไม่เลวทั้งคู่ครับแล้วแต่ชอบนะ ไม่ใช่แคปไม่แคปทั้งคู่ครับส่วนราคาก็น่าจะพิเศษครับ นี่ก็จะไปอยู่ศรีสะเกษกันทั้งคู่เลย ใครจะชื่นชอบก็เวลาไปวัดหลวงปู่สวงก็ไปดูได้ครับ ถือว่ารถเอาไป ถือว่ารถวัดเลยนะน้องอ่ะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆดูหัวสวยแล้วดูรอบๆหน่อย ว่าเป็นจังได เด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้ ยังตกแต่งอยู่ อาจจะยังไม่เสร็จเต็มร้อยครับ เอออันน้องอันดำนี่มันยกได้จักตัน สี่หรือหกหรือสิบ
อันนี้มันกระบอกสี่ตัน
กระบอกสี่ตันนี่เขาเรียกกระบอกสี่ตันนี่ อ๋อมันมีสี่กับหกนี่
สี่ หกสี่ตันใหญ่
อ๋อ
สี่ตันใหญ่ก็มี
พอสี่ตันใหญ่ก็มีอันนี้สี่ตันเล็กนี่
นี่สี่ตัน
อ๋อนี่ยกสี่ตันนะครับพี่น้อง แต่ว่าห้าหกตันก็ขึ้นได้ขึ้นกัน
ขึ้นได้
อ๋อ
แต่เขาขนเขาไม่ได้ขนของเป็นของเขายังยก
เออมีอะไรเป็น เออมีเป็นสิบตันก็ยังได้เนาะ
ได้เบิด
แต่แต่เขาเรียกว่ากระบอกสี่ตันใช่ไหม อ่านี่ร้อยเจ็ดห้าพี่น้องนะ
เขามันเร็ว
นี่ เจ โอ เจ็ด อี ป่ะ
อี
โอ้โทษทีเด้อพี่น้องนี่ เจ โอ เจ็ด อี เจ็ด อี นี่สองร้อยกว่าเด้เนาะ สองสองหาเด้ เฮ้ยใช่ป่ะ
คล้ายๆเครื่องเขามันเร็วแล้ว
อ่าเทอร์โบของมันเร็วเนาะ
เครื่องร้อยเจ็ดห้าแล้วแต่เพิ่มเทอร์โบไป
อ๋อร้อยร้อยเจ็ดนะ เจ โอ เจ็ด ซี แต่ว่าเพิ่มโบเพิ่มของมันเร็วไปก็ อินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ออกมาเป็น เจ โอ เจ็ด อี เนาะ
ตกไปเกือบสองร้อย
เขาบอกว่าสองร้อยกว่าเด้
นั่นแหละมันมีโบไงมันก็
สองสองห้า เด้
มันก็สิ ตกไปเกือบสองร้อย
อืม อ่า
สองร้อยกว่า
เจ โอ เจ็ด อี พี่น้องนะ กระบอก ดำสี่ตัน นี่ครับอ่ะ ดูคร่าวๆก็โอเคครับโอ้เหลืองหมดเลย อ่ะเดินไปไม่ได้ครับติดเครื่องอ่ะ นี่ครับพี่น้องดูท้ายนะ สวยกิ๊กเลย แม่มีเดอะฮักอยู่ด้วยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู ROBocop อีก อันนี้เบาะใส่ยังโอ้ยังครับพี่น้อง ข้างในยังตกแต่งไม่เสร็จนะ เดี๋ยว ดู ROBOCop คร่าวๆก่อนเออเอามัวนะโอเคชัดเจนครับ กี่มัวไปหน่อย อ่ะพาไปดูแชสซีหรือว่า กระบะก่อน โอ้ช่าง <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ่ายคอนโซลนะ นี่ครับพี่น้องกำลังตกแต่งอยู่ปูพรมใหม่ นะเบาะยังไม่ใส่ครับเพราะว่าช่างกำลังทำงานอยู่ โอ้สี่สูบครับตัวนี้สี่สูบ สี่ เอช เค หนึ่ง น่าจะใช่ครับเพราะว่า ไม่ใช่ หัวกว้างครับนี่โอเคนะ นี่ ดูท้ายเขาหน่อยครับ อืมกิ๊กเลย สุดครับสุดสุดจัดพี่น้องนะ คันนี้ ถือว่าสุดจัดนะ สีนี่สุดๆเลยครับ อย่างนี้ดีนะพี่น้องขับรถกลางคืนไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัวชนครับเพราะว่าเวลาส่องไฟไปนี่เหลืองอลามเลย อืม ก็วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์จบด้วย อีซู ROBOCOP นะครับกับ ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อย จะส่งไปให้ วัดหลวงปู่สวงที่ศรีสะเกษครับสั่งมาพิเศษเลยอ่ะ สนใจก็พอรวมช่างนะพี่น้องนะอยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ห้า ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับลองโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ห้า ห้า แปด สอง เจ็ดหรือว่าจะดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรชาติ เจริญทรัพย์ก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เฟซชาติ เจริญทรัพย์ครับยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับดั้มซิ่งดั้มสวยหรือว่ารถขุดรถ ยานยนต์พาหนะเครื่องจักรหนักนะพี่น้องนะสอบถามกันได้อ่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะพี่น้องยกเว้นเรื่องเงินนะครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ